กราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นามและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อณัฐนันท์ยอดนพเกล้าอายุ 60 ปี ชื่อเล่นชื่อปุ๊ย ประวัติการปฏิบัติธรรมคือเริ่มตั้งแต่ปี 2552 ถึงบัดนี้ก็ 16 ปีแล้วค่ะ เริ่มต้นก็เป็น สายของหลวงปู่ดุลย์อตุโลค่ะเพราะอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ พุทโธค่ะ แล้วก็นั่งสมาธิ พอได้ 6 เดือนหลวงตาที่สอนสมาธิท่านก็ละสังขาร ก็นั่งสมาธิเองค่ะ เข้าฌานครั้งละ2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เห็นจิตตัวเองมันแยกออกนะคะ ก็ไม่มีใครไม่มีครูบาอาจารย์จะถาม ก็ ทำเองคิดเองทำเองหมดค่ะ ก็ไปดูอริยมรรคมีองค์8ว่าเรายังขาดข้อไหนก็แก้ไป แล้วก็ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าใครที่เคยโกรธไม่ชอบก็ขอขมาไปจิตก็ดำเนินต่อไป ต่อมาก็ไปตามวัดต่างๆค่ะ วัดป่าที่เพื่อนชวนไปค่ะ ครั้งละ 2-3 คืน ก็ได้ไปฝึกเรื่องของความกลัวค่ะ ในความมืดอยู่ป่า ที่ไม่มีไฟค่ะ แล้วก็ไปนั่งสมาธิบนเมรุ เดินจงกรมในความมืดแบบนี้ค่ะ ฝึกจิตตัวเองค่ะ เพื่อให้เราวางซะว่าเราอ่ะมันก็ไม่ได้มีนะคะ เราก็ไม่ได้ต่างกับ สิ่งที่เรากลัวทั้งหลายค่ะ มันไม่ได้ต่างกันค่ะ ต่อมาก็ ลูกเข้าไปเรียนกรุงเทพก็ไป อยู่วัดใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ ที่มีคนเรียนเยอะๆ แล้วก็ขึ้นดอย นะคะ ไปธุดงค์ นะคะ แล้วก็ตัวเองก็แพ้แดดนะคะ แต่ก็สู้ค่ะ ไปแบกของขึ้นดอยไป ใส่เสื้อคลุมกันแดดไปค่ะ แล้วหน้าก็เป็นฝ้าไหม้นะคะ แล้วก็พอกลับมาเนี่ยก็ยัง มาช่วยงานวัดต่อค่ะ อีก5 ปี จากนั้นก็คิดว่า มันไม่ใช่ทางนะ มันเสียเวลาก็เลยออกจากวัดค่ะ แล้วก็ เดินสายไปหาครูบาอาจารย์เหมือนเดิม ไปวัดป่าต่างๆ ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านก็อายุมากแล้ว จากนั้นไม่นานครูบาอาจารย์ก็ละสังขารกัน ไปทางไหนได้ไม่นานท่านก็ละสังขาร ก็อย่างมากก็อยู่2 ปีค่ะ ครูบาอาจารย์ก็ละสังขาร เราก็ยังไม่ได้อะไรค่ะ ยังไม่รู้ทางที่ชัดเจนเลย จนกระทั่งโควิดค่ะ ก็ได้ปฏิบัติออนไลน์อยู่ที่บ้าน ก็รู้สึกว่าการปฏิบัติออนไลน์เนี่ยมันก็ตอบโจทย์เรา ซึ่งไปไหนเราก็แพ้แดด เดี๋ยวก็ไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปฏิบัติอยู่ที่บ้าน จากนั้นก็เริ่มแกะธรรมะค่ะ แกะของท่านพุทธทาสซึ่งมันยากละเอียดเยอะค่ะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเราเข้าใจชัดเจนเนี่ย มันถึงจะปฏิบัติได้ ถึงจะเห็น ทางจบอะค่ะ ทีนี้ระหว่างแกะอยู่ก็เหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็พอดีพี่สาวก็ส่ง คลิปของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามมาค่ะ เรื่องธาตุรู้ รู้สึกว่าเป็นคลิปที่ดีมากๆ ก็ไปขอบคุณพี่สาวค่ะว่า โอ้คลิปนี้ดีมากๆเลยนะ ขอบคุณมากเลย จากนั้นก็ติดตามเองค่ะ คลิปที่2เนี่ยก็คือฟังในรถขณะขับรถทางไกลค่ะ รู้สึกว่าฟังแล้วมันไม่ง่วงนอนค่ะ แปลกมากเลย เพราะว่าฟังปกติฟังชอบฟังธรรมะไม่ได้ฟังเพลงค่ะ ก็ฟังธรรมะแล้วก็ง่วงง่วง <laughs> แล้วก็ยังอยากฟังธรรมะ แต่พอฟังของพระอาจารย์ธีระมันตื่นรู้เลยค่ะ แล้วมันก็โล่งโปร่งเบาสบายค่ะ จากที่เราหนักๆค่ะ นั่งแกะธรรมะค่ะ แล้วมันเหนื่อยหนักค่ะ ก็กลายเป็นเราว่าโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็รู้สึกว่า เนี่ยใช่นะตอนนั้นคือบอกตัวเองแบบนี้ใช่มันใช่แน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วเราก็น้ำตาไหลค่ะ ด้วยความ น่าจะไม่ทราบว่าไหลเพราะอะไรนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันตื่นตัวค่ะ ฟังธรรมะท่านเนี่ย มันตื่นตัวตลอดเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ฟังตามมาตลอดค่ะ แล้วก็ แอดเข้าไป ในไลน์ค่ะ แอดปัญญา9นะคะ ทีนี้พอฟัง ธรรมะของพระอาจารย์เนี่ย ได้1 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าอยู่ในกลุ่มของอาจารย์หญิงค่ะ ก็พอจะได้ความรู้มาว่า จิตเนี้ย จิตเดิมแท้เราเป็นจิตบริสุทธิ์ที่เขาประภัสสรที่เขาผ่องใสอยู่อย่างนั้นค่ะ เขาเป็นธาตุบริสุทธิ์นะคะ เดิมแท้เนี่ยจิตของทุกท่านทุกคนนะคะ เป็นเหมือนกันค่ะ เป็นธาตุบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น แต่เริ่มแรกเนี่ยที่มีบิ๊กแบงระเบิดในอนันตจักรวาลเนี่ย แล้วก็เกิดเป็นธาตุต่างๆที่เขาแตกกระจายออกมารวมทั้งจิตบริสุทธิ์นี้ด้วยค่ะ แล้วเขาก็สร้างเยื่อที่มาหุ้มห่อ พอเขากระจายเป็นเล็กๆๆๆแล้วเขาก็มีเยื่อหุ้มห่อตัวเขาอะค่ะ มันเลยเป็นเหมือน ความบริสุทธิ์ที่ถูกหุ้มมันเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์ที่เราเป่าอะค่ะ เป่าแล้วเป็นลูกวงเป็นเยื่อบางๆรอบจิตบริสุทธิ์เนี่ยค่ะ ซึ่งเยื่อบางๆเนี่ยมันคือจิตตสังขารค่ะ ความปรุงแต่งต่างๆที่ล้อมรอบจิตเดิมแท้อยู่ค่ะ ทีนี้ เมื่อ มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาใช้เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ ทีนี้เขาก็มาเรียนรู้ด้วยการไปยึดครองร่างของมนุษย์ของสัตว์ต่างๆเนี่ย นะคะ จริงๆเนี่ย กายเราเนี่ยหรือรูปธาตุเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นธาตุแค่ดินน้ำไฟลมเนี่ยที่มันรวมกันอยู่นะคะ ตามความพอเหมาะพอดี เริ่มแรกเนี่ยก็เกิดจากการปฏิสนธิของธาตุดินของพ่อผสมกับธาตุน้ำของแม่นะคะ แล้วก็เกิด เป็นน้ำมันหยดเดียวเรียกว่ากาละละนะคะ แล้วจิตวิญญาณก็เข้าไปอาศัยปฏิสนธิอยู่ในนั้นนะคะ จนเกิดเป็นก้อนเลือด เรียกว่าอัมพุชะนะคะ แล้วก็เกิด เป็นร่างขึ้นมาเรียกว่าเกิดเป็นขยายตัวเป็นเยื่อเป็นก้อนเป็นแท่ง เรียกว่าขยายออกเรียกว่าปัญจสาขานะคะก็คือแขนสองขาสองหัวหนึ่งเหมือนจิ้งเหลนเนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ขยายตัวโตขึ้นเรื่อยๆนะคะด้วยอาหารของแม่นะคะตอนนั้นจิตวิญญาณก็ไปผสมแล้วตั้งแต่กาละละน้ำมันข้นนะคะ ทีนี้ จิตวิญญาณกับจิตเมื่ออาศัยแล้วเขาก็ยึดครองว่าเนี่ยกายเราพอออกมาจากท้องแม่เขาก็ โดนสอนนะคะว่านี่แม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้อาหารต่อนะคะแรกๆก็กินจากสะดือที่ต่อมาจากสะดือแม่พอออกมาแล้วก็กินอาหารจากภายนอกกินนมนะคะแล้วก็เกิดความพอใจไม่พอใจนะคะถ้าไม่พอใจหิวก็ร้องร้องแม่ก็เอามาป้อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็พอใจ มันก็เรียนรู้กับ ความพอใจไม่พอใจเรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆเป็นตัวเราเป็นของเราทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยค่ะจิตตสังขารที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยที่เกิดจากการกระทบนะคะหรือเรียกว่าผัสสะก็คือการกระทบจากอายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันกระทบมาเนี่ยกระทบมาแล้วมันก็ เรียนรู้จิตก็เรียนรู้แต่ว่าการเรียนรู้เนี่ยเขาเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วเขาก็ คือมีจิตตสังขารเพื่อเรียนรู้ตัวเขาเองด้วยว่าเขาคือใคร เสร็จแล้วเขาพอเขามีจิตตสังขารเนี่ยแทนที่เขาจะเรียนรู้ว่าเขาคือใครเขากลับไปเรียนรู้สิ่งต่างๆภายนอก แล้วเขาก็ไปหลงว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่เขาพอใจเขาก็อยากได้ คือพอใจมันมีความสุขมันก็อยากได้พอไม่พอใจมันก็ทุกข์ทุกข์คือความบีบคั้นมันก็ไม่อยากได้อยากผลักออกไป ไม่ว่าจะพอใจหรือไม่พอใจสุขหรือทุกข์มันเป็นตัณหาทั้งหมดนะคะมันเป็นความอยากนะคะมันเป็นความอยากมันมีค่าเท่ากันค่ะมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยนอกจากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปค่ะ ทีนี้กิเลสต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดดับของมันไปแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็เลยพอมันได้ฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีระพาไรนามเนี่ยก็ได้เรียนรู้ว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย นะคะ จิตตสังขารเนี่ยเขาปรุงแต่งขึ้นมา คือ ละมันเป็นนามธาตุที่มันปรุงแต่งจิตเขาปรุงแต่งเองแล้วเขาไปยึดถือเองโดยที่เขาเรียกว่ามันมีอวิชชา พอเกิดความอยากไม่อยากมันก็เลยเป็นตัณหาแล้วก็เกิดอุปทานคือความยึดเป็นตัวเป็นตนแล้วเกิดภพเกิดชาติชรามรณะโสกะปริเทวะเรียกว่าเข้าในวงจรของปฏิจจสมุปบาทพี่ใหญ่ก็คืออวิชชาความไม่รู้เนี่ยค่ะพอมารู้ซะแล้วเนี่ยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจากการกระทบ ของตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย จะเป็นภาพในใจจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นในใจจะเป็นอารมณ์ต่างๆพอใจไม่พอใจ โกรธหรือว่าสุขทุกข์อะไรก็ตามหรืออาการต่างๆที่รับรู้ได้เนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่มันเกิดและดับ ยึดถืออะไรไว้ไม่ได้ แต่ว่าเมื่อตัวเองไปหลงเพราะมันไม่รู้พอมารู้แล้วมันก็เกิดเป็นวิชามันเหมือนมันมีแสงสว่างที่เกิดในความมืดความมืดนั้นก็กลายเป็นความสว่างนะคะก็คือวิชาเกิดขึ้นเขารู้เสียแล้วเนี่ยจิตเขาก็แยกตัวออกจากจิตตสังขารค่ะเขาก็ไม่รวมไม่ไปยึดถือจิตตสังขารอีกต่อไปก็ปล่อยให้จิตตสังขารเนี่ย เขาก็ทำงานของเขาจิตตสังขารเขาก็ปรุงแล้วเขาก็สั่งกายให้ทำสิ่งต่างๆนะคะก็ทำของเขาไปแล้วมันก็เกิดแล้วมันก็ดับไปนะคะจิตเขาก็เป็นของเขาเขาก็แค่รู้อยู่อย่างนั้นนะคะมันก็เลยไม่ได้ยึดถือกันอีกต่อไป พอร่างกายเนี่ยซึ่งเป็นธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยพอถึงเวลามันก็แตกสลายไปนะคะกลับคืนเป็นธาตุของโลกเหมือนเดิมแต่ นามธาตุเนี่ยพอเขา จิตบริสุทธิ์เนี่ยพอเขาแยกออกมาแล้วนะคะเขาก็กลับคืนพอตายแล้วจิตบริสุทธิ์เขาก็กลับคืนไม่ได้กลับมาเป็น ผู้ที่ไม่รู้อีกนะคะก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกค่ะ ก็รายละเอียดนะคะก็ได้ฟังต่อได้นะคะที่พระอาจารย์ธีร พระไร้นามนะคะท่านจะอธิบายดีมากท่านเป็นปราชญ์มากค่ะอันนี้เป็นแก่นของธรรมซึ่ง คือตัวเองน่ะเป็นคนที่ไม่ฉลาดนะคะ เข้าใจอะไรยากแต่ฟังของท่านแล้วมันเข้าใจเลยอะค่ะ คือต้องบอกว่าท่านน่ะพูดสิ่งที่มันเป็นแก่นธรรมมันง่ายง่ายมากๆค่ะคนเข้าใจได้ง่ายนะคะปฏิบัติและเห็นผลเลย มันโล่งโปร่งเบาสบายเนี่ยค่ะเห็นผลแล้วค่ะแล้วมันจะน้ำตาไหลบ้างจะโพร่งจะอะไรบ้างเนี่ยค่ะมันเป็นผลนะคะผลของสิ่งที่เราฟังและจิตเขาได้รับรู้เขาเข้าใจแล้วแบบนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาลองฟังดูนะคะ ที่ เพจนะคะพ้นทุกข์ได้เพราะรู้นะคะทั้งแอปแดงแอปฟ้าแล้วก็แอดเข้าไปที่ไลน์แอดปัญญา9นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ